ถ้าหากว่าพูดถึงยุคดึกดำบรรพ์ทุกคนจะนึกถึงอะไรกันบ้างครับไดโนเสาร์สัตว์เลื้อยคลานยุคก่อนประวัติศาสตร์สิ่งมีชีวิตใต้น้ำแบบเบิ่มๆหรือว่าอื่นๆแต่จะเป็นยังไงกันนะถ้าหากว่าเรานั้นย้ายยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยมาไว้ในเกม Minecraft จะยังไงก็แล้วแต่ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Minecraft Archaeology episode ที่ 5 แล้วนะฮะแหมเกินอย่างกับเพิ่งเริ่มซีรีส์ EP นี้นะครับผมคงต้องเล่าเรื่องราวก่อนหน้านั้นให้ฟังสักแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ย EP นี้เนี่ยควรจะออกมาตั้งนานแล้ว แต่ไฟล์ที่อัดไว้เนี่ยมันถูกลบอย่างกระโดนธานอสดีดนิ้วเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีหลายอย่างที่ผมได้ทำไป ซึ่งมันก็ควรจะเป็นคอนเทนต์ของ EP นี้ด้วยซ้ำนะฮะ แต่ไม่เป็นไรสู้ชีวิตกันไปนะฮะ เริ่มจากผมทำฟาร์มแอปเปิลขนาดย่อมๆเอาไว้ ซึ่งต้นแอปเปิลพวกนี้เนี่ยครับจาก sapling กับแอปเปิลแค่นั้นเองทำเกาะกระดูกไดโนเสาร์เซตใหม่ ทำจุดโดดเครื่องร่อนและก็เครื่องร่อน หรือว่า glider นะฮะ ซึ่งผมเคยรีวิว mod นี้ไว้ด้วยนะฮะ แวะไปดูกันได้นะครับ อีอีและนอกจากนี้แล้วผมยังร่อนไปเจอพื้นที่ที่มีหญ้าที่ผมกะว่าจะสร้างบ้านในอนาคตด้วย ก็สร้าง EP นี้แหละ และผมก็ mark ไว้แล้วนะฮะ แต่จะให้กด warp ไปเลยก็กระไรอยู่ และถ้าหากว่าท่านมองไปที่ด้านซ้าย ด้านล่าง ด้านบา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  ท่านก็จะได้ say hi กับเทอริซิโนซอรัส เทอริซิโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์กลุ่มเทอโรพอดชนิดหนึ่งที่มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคปลายครีเทเชียส แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มเทอโรพอดหรือว่าหน้าตาและกรงเล็บของน้องคนนี้เนี่ยจะชวนให้รู้สึกว่าแกต้องกินเนื้ออย่างแน่นอนนะฮะ แต่ความจริงแล้วเทอริซิโนนั้นกินพืชเป็นอาหารนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับเทอโรพอดส่วนใหญ่ เพราะว่าโครงสร้างของฟันของเขาเนี่ยมีขนาดซี่ที่เล็กจึงเหมาะสมกับการกินพืชมากกว่า หลังจากที่planking บนอากาศกับสู้อาการ lag อยู่สักแป๊บหนึ่งเราก็มาถึงลานหญ้าของเรานะฮะ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยมีน้องๆรอต้อนรับเราอยู่เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องสเตโกซอรัส สเตโกซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินพืชชนิดหนึ่งในช่วงยุคจูราสสิกตอนปลาย ที่มีแผ่นขนาดใหญ่อยู่ที่หลังและก็หนามแหลมๆที่หาง ไว้สำหรับป้องกันไดโนเสาร์กินเนื้อได้เป็นอย่างดี โดยชื่อของเขานั้นมีความหมายว่ากิ้งก่ามีหลังคาด้วยนะ และถ้าหากว่าเดินไปอีกนิดนึง เราก็จะได้เจอกับน้องไทรเซราทอป ไทรเซราทอปนะครับเป็นไดโนเสาร์กินพืชในช่วงยุคครีเทเชียสตอนปลายนะฮะ แต่มีการค้นพบในภายหลังนะครับว่าไทรเซราทอปเนี่ยแท้จริงแล้วอาจจะไม่มีอยู่จริงนะฮะ แต่แท้จริงแล้วไทรเซราทอปเนี่ยคือวัยเด็กของไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าโทโรซอรัส ซึ่งเจ้าโทโรซอรัสเนี่ยก็เป็นไดโนเสาร์สามเขาเช่นกัน สรุปง่ายๆเลยก็คือ เมื่อเจ้าไทรเซราทอปเนี่ยโตขึ้น มันก็จะมีลักษณะที่ตรงกับโทโรซอรัสนั่นเอง หรือกล่าวคือโทโรซอรัสคือไทรเซราทอปตอนโต และไทรเซราทอปตอนโตก็คือโทโรซอรัส จะยังไงก็ตามผมขอ present ลูกของผมอีกตัวด้วยละกัน เจ้าหนูตัวนี้มีชื่อว่าเอดาโฟซอรัส เอดาโฟซอรัสเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่คล้ายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรือก็คือพวกไซแนปซิสที่กินพืชเป็นอาหารที่มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคปลายคาร์บอนิเฟอรัสถึงช่วงต้นยุคเพอร์เมียน ซึ่งเจ้าหนูตัวนี้นะฮะผมมาเดินเล่นแล้วก็มาเจอเข้า แล้วก็ผมได้เจ้าหนูตัวนี้มาด้วยแอปเปิลเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นเอง สงสัยน้องเขาจะหลงรักผมตั้งแต่แรกพบ เฮ้ๆผมตัดต้นแอปเปิลพร้อมกับไปปลูกคืนเพื่อที่จะเตรียมไว้สร้างบ้านของเรานะฮะ แต่ก่อนไปขอเข้านอนแบบพิสดารก่อน โอเค พอใจละ ผมเริ่มจากการถางหญ้าแล้วก็ขุดดินกับคราฟบันได เพราะในหัวที่ผมคิดเอาไว้คืออยากได้บ้านที่ยกระดับจากพื้นดินขึ้นมา และจะต้องเป็นบ้านที่เราสามารถปลูกพืชพันธุ์ต่างๆไว้ได้ด้วย ผมวางบันไดพร้อมกับเริ่มปูพื้นบ้าน คราฟโต๊ะคราฟเตาเผามาเตรียมเอาไว้ แล้วก็จัดการวางไม้ไปเรื่อยจนมืดค่ำ ปักไฟนิดหน่อยเพื่อความสว่าง ส่วนตรงประตูผมเลือกที่จะใช้ไม้อาเคเซีย เพราะว่าสีประตูมันสวยดี วางประตูเสร็จก็ยืนคิดอะไรนิดหน่อยก่อนจะลงไปขุดดินเพิ่มจนเช้า สุดท้ายก็มาไล่วางพื้นไม้เพิ่ม และไม้ก็ไม่พอ บอกตรงๆครับตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะฮะ เอาเป็นว่า EP นี้ก็ขอเบรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์กดซับกดแชร์ให้กันขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆไว้เจอกันครับ